Smoutebolle.
แม่นี่บัดของมักด้วยบัด
Smoutebolle. <laughs>
ของมักพิสมัย <laughs>
Niet weet, hè? You want?
เวทกับเวทวะ
You want to wait?
<laughs>
Smoutebolle? With sugar or not?
อืม
Seven?
Seven โว seven
En nog een kleine churros. Ja. Met choco.
Take
Dat is nog enkele. Ziezo,
หก
Smakelijk. Smoutebolle, voor wie was dat?
เจ็ด
Ja.
โอเค
Daar wil dat nu?
Allemaal besteld? Bestellen aan die kant, hier bestellen, ja, zeg maar. zeven euro alsjeblieft.
ถ้าซื้อพี่น้อง <laughs> โอเค โอเค บางหันแล้วอั่นบางหันแล้วเราเฮ็ดรอๆแล้วว่าเราได้เข้ากล้อง เอิ้นอันนี้สิเป็นธุรกิจครอบครัวเพิ่นเด่น
Smoutebolle, wie was de volgende?
Eenentwintig
Ja.
For you eenentwintig ไงฟ้าพี่น้องต้องทาบักดนกันคิวที่ยี่สิบเอ็ดแซ่บเด้อพี่น้อง อันนี้แซ่บแซ่บคุณโจฮันต้องรอคิวต่อไปนะคะ คิวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้เพิ่งคิวที่สิบห้าเองค่ะ <laughs> โอ้ยหนาว หนาวมาก อันนี้จะเป็นเขตของคุณ Groenplaats นะคะ จิบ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  ไฟสวยๆ
Ja, euro. Dankjewel. Alsjeblieft. Daar wachten, achter, uh, achter de camera.
<laughs> คันเฮาซื้อแล้วพี่น้อง สิย่างกินบ่ได้เด้ ต้องนั่งกิน ถ้าเราอยากกินเด้นี่ เราต้องนั่งกินเราเดินกินไม่ได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังยืนรอเอาขนมนะคะอันนี้จะเป็นรถเช่าเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นรถเช่าได้พี่น้อง นี่ <laughs> คือนะแล้วเหลือผมใส่ <laughs>
Volgende was hoeveel? Zeven?
Yeah. <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเมืองเก่าแก่ที่ประเทศเบลเยียมที่อยู่ในเขตของเมือง Antwerpen นะคะ เมือง Groenplaats จะอยู่ในเขตเดียวกันกับเมือง Antwerpen เมืองที่สาวไหมอยู่ก็จะเป็นเมืองที่จะมีแม่น้ำขั้นกลางจากเมือง Antwerpen ไปนะคะ คือจะข้ามแม่น้ำไปแล้วก็จะเป็นเมืองที่พิสมัยอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังรอเอาขนมพี่น้องนั่นขนมออรอแอแล่น่ะ คือไข่นกกระทานี่แหละพี่น้อง นั่งอันนี้ก็ซั่นบ่หนาวเนาะอืมถ้าใครดื่มหรือว่าใครมีอะไรนั่งกินก็คือต้องนั่งกินนะคะ เมื่อก่อนจะสามารถจะสามารถเดินทานได้ค่ะ บ๊ายบาย เรา friendly ดีเนาะ
Eat.
Eat but we need to sit นะ If we eat
Uh, I don't know.
อืม นี่ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง เป็นขนมที่พิสมัยมาก ชอบมากค่ะ นี่แหละค่ะ มากหลายขนมอันนี้ เห็นอยู่ไสย่าก็ซื้อมาให้ปู่กับย่าตั้งแต่กี้เนาะ เพิ่นเห็นอยู่ไสเพิ่นขับรถไป แต่กี้เพิ่นตอนมาเพิ่นก็ขับรถได้อยู่เนาะ เห็นอยู่ไสก็อันขาวๆนี่เป็นน้ำตาลนะพี่น้อง เป็น sugar นะ อืม นี่เห็นไหม แซ่บพี่น้อง คล้ายๆขนมไข่หงส์ ขนมไอ้อิหยังบ้านเฮานั่นน่ะ คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแป้ง คือแล้วมันไม่มีไส้ ที่บ้านเรามันเนี่ย ขนมไข่หงส์มันจะมีไส้เนาะ อืม แซ่บพี่น้อง กูด น้ำตาลจะติดปาก ทำไมทุกคนต้องมองดูเราดูเราด้วย <chuckles> ใครเดินผ่านก็จะมองเขาสิว่า อีนี่มันเป็นบ้าว่ากินขนมใส่กล่องว่าสิว่า <chuckles> อืม อร่อยค่ะ Very good ค่ะ มาพี่น้องกินนำกัน อากาศหนาวๆ กับอันนี้ร้อนๆ เข้ากันพี่น้อง เข้ากันเข้ากัน พู้น <chuckles> <laughs>
Mm.
Very good. ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ซื้อไปให้ย่าละเด่นเนาะ If uh, next to home buy already for papa, but if we buy now, cold, no good. อ๋อ Have Thai flag.
Yeah, what?
Thai flag.
Oh.
กินนำกันพี่น้อง ขนมแป้งน้ำตาล สไครซื้อสิบห้าอันซะ สิบห้าอันสิบ สิบห้าอันสิบสองยูโร หนึ่งยูโรนะคะนี่ one euro for one ฮ้อนฮ้อน hot อ่ะ เหลืออันหนึ่ง พี่สมัยจะมากินขนมอันนี้ ตอนหน้าร้อน บอกหมู่ว่า เราอยากกินขนมอันนั้นแหมเฮ้ยเป็นแป้งแล้วมีน้ำตาลแหมหมู่เลยว่าอ๋อ อันเขาขายแต่หน้าหนาวเด้เฮ้ยว่าซั่น <laughs> ขนาดอยู่มาโดนแล้วยังบ่รู้จักชื่ออยู่ว่าเขาขายแต่หน้าหนาว โอ๊ยร้อนร้อน ไปยืนท่าเอากาแฟโดนหลาย บ่ได้กินซ้ำคำสุดท้ายค่ะอืมอืมแบบหมดแล้วพี่น้อง
Huh? Finish?
I think yeah. อุ้ย no no have one more อุ้ยป้าเจ็ดอันคุณโจฮันกินสองพิสมัยห้าอืมที่ติดปากนี่น้ำตาลได้พี่น้องบ่เป็นหยังเด้อเพราะมันเป็นแป้งใส่น้ำตาลอืมน้ำตาลไม่มีทิชชู่ได้แบบคุณโจฮัน no take ทิชชู่
Same min.
Ja,
หืมพอเรากินเสร็จเนี่ย ทุกอย่าง เราจะทิ้งลงพื้นไม่ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าในช่วงขณะที่เราทิ้งลงพื้น ตำรวจเดินมา เราโดนปรับนะคะ เราไม่สามารถพูดได้ว่า อนุโลมให้หน่อยอะไรอย่างนี้อย่างนี้ เราไม่สามารถพูดได้ เขาจะขอ ไอ ดี card คุณเลยทันที ไอ ดี card ก็คือบัตรประชาชนค่ะ แล้วเขาก็จะเอาไปกดตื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 ดแล้วก็จะมีบิลนู่นแหละค่ะ จดหมายไปเก็บเงินที่บ้าน เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ นี่ค่ะ สถานที่ทิ้งเรา <laughs> ถังขยะนะคะ ไปค่ะ เดินต่อ คุณโจฮัน
One Thai flag. Yeah.
เรามาต่อกันที่ อี พี สามนะคะ หลังจากสาวไหมกินอิ่มแล้วก็สิมาต่อด้วย อี พี สาม แล้วก็จะพาเดิน
<coughs> นำสั่ง
มาสาดเอ้ย
<laughs> เนี่ยนำสั่ง
อ๋อ อันนี้ที่โฆษณา ที่โฆษณาคาเฟ่เทคเอาเวย์ตัวนี้ อืม อืม
Now close, I think now. Restaurant. Now open.
ที่เป็นเอ่อที่เขาโฆษณาใน เฟซบุ๊ก หลายๆคนที่แบบว่าต้องการผู้ช่วยกุ๊กเทคเอาเวย์เนี่ยไทยแลนด์เห็นไหมอู้
Cathedral. But now work on the cathedral.
อืมนี่ร้านนี้มานั่งกินดูพี่น้อง อาหารแซ่บ ซีฟู้ดก็แซ่บ
This uh, pizza.
สปาเกตตีก็แซ่บ
เอ้ย
โครดค่ะ
เอ้ย
โครด <laughs> คุณโจฮันมโนน cannot eat ค่ะไปะ <laughs> คุณโจฮัน cannot eat เราพอใจเราสะใจเพราะว่าเราอิ่มแล้วพี่สมัยฟูลแล้ว
เฮ้ย
อ้วนอ้วนอ้วนหลังจากที่พาไปเที่ยวมานะคะ วันนี้ก็ไปเมืองที่เมือง Antwerpen แล้วก็ Groenplaats นะคะเอ่อตอนนี้พี่สมัยก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้กลับมามาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องหลังจากพาไปย่างเล่นตากอากาศหนาวๆไปกะสิมาลากันได้มื้อนี้สำหรับวันนี้นะคะ ลาสำหรับวันนี้นะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันเอ่อ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม หรือว่าจะมีต่อด้วย อี พี สี่ หรือห้านะคะ ก็คือว่าจะมีหลายอย่างหลาย อี พี เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะอัพ one คลิปหนึ่งคลิป for เอ่อ คือจะบ่สามารถเฮ็ดคลิปหนึ่งได้ยาวๆแหมค่ะ ก็เลยจะเฮ็ดเป็น อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเนาะมื้อนี้ก็ย่างไปหลายย่างไปหลายหม้อง พาไปเบิ่งหลายหม้อง ทั้งดีใจนำได้พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในอั่น เอ่อ สถานีรถไฟนะคะ เพราะว่าว่าจะพาเขาไปเบิ่งตั้งหลายเทื่อแล้วบ่ได้พาเขาไปเบิ่งจักเทื่อมีมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสพาเขาไปเบิ่งเด้อค่ะ เอ่อ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ในช่องสาวใหม่สะใภ้เบลเยียมนะคะ บ๊ายบาย <laughs>